แม่ไปฮดสวนแมงไว้ไว้ ไปฮดสวน
เอาลูกเอาแม่บ่หายไปได้เอามั่มอีกอ่ะ มั่ม
มาอีกมาอีกไว้ไว้พาไป
มั่มอีก เอามั่มลูกมั่ม มั่ม สบายดีพี่น้องก่อนติจะอยากไปเออสบายดียิ้มน้ำบานแน่
พี่ยิ้มมันหวานทางนี้
ยิ้มบานบานแน่
ทางนี้พี่
หวานผลนิ่มไปใส่แม่ของผล
เออเอายิ้มแน่ลูกเอายิ้มแน่
ไว้ เยี่ยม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 
จะอยากไปบ่ถูกบ่
ยิ้มผลยิ้มไปใส่แม่ผลแต่อยากไปแห้งบ่
จะอยากไปแห้งบ่
ยิ้มมาทางนี้ติล่ะ
ยิ้มไปทางนั้นแน่ติลูก
ยิ้มได้นะ
ยิ้ม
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 อันยิ้มหวาน
ยิ้ม
ยิ้มหวานนะดิ <laughs> ยิ้มไปไว้ยิ้มไว้เขาจะไปหัน แต่พ่อพาไปนะฮะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
สบายดีแน่หัวดังๆแน่
ไปไว้
จะอยากไปแห้งบ่ หัวดังๆแน่ เออ
เอิ้นแม่
เอิ้นแม่
แม่ มัม เป็นแม่ เออ สบาย
มื้อน่ะ บ่ได้ใส่รองเท้าให้สายป่านเนาะ
มัม
ใส่อยู่พี่น้องมันหั้นดูดใส่แล้วก็ดูดใส่แล้วก็ดูดก็เลยบ่ค่อยได้ใส่เนาะ
อยากไปบ่ดอก อยากไปบ่
ใส่คู่มือดูดเด็กกับป้า
ไปแห้งบ่
ไปลูกปะ ปะไปโฮสวนปะ
ไปรถสวนไปลูกไป
ปะ อู้ไปเบิ่งแมวใหญ่ปะ เบิ่งแมวใหญ่อยู่สวนปะ
ไปไหม
ปะ
และ
อยากขี่รถ
ที่มาเอามันก็บ่ไป
มักขนาดขี่รถนะ
ไปบ่ ให้พ่อพาไปเด้อ
สบายดีพี่น้องก็ติลูกสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อ
<laughs> ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้มไปใส่แม่ของแน่
ยิ้มงามๆลูกยิ้มเอายิ้ม
ยิ้มงามไปใส่แม่แน่
ยิ้มก่อน ยิ้ม
ยิ้มไปไว้ไว้
บอกพาไป
บ่ไปแล้วนี่พ่อบ่พาไปแล้วนี่
ยิ้มเอายิ้มลูกยิ้ม
ยิ้มหวาน
ยิ้มเบิ่ง ยิ้มหวาน
ยิ้ม
ยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ยอีหมามึงเอ้ยมึงก็จับ
ยิ้มลูก เออ
ยิ้มหวานเบิ่ง
<laughs>
เออยิ้ม
ไปบ่
ไป
เออ
เออ
เอาบ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่
เดี๋ยวได้บายเบิ่งบายบายเบิ่ง
บ๊ายบาย
บายเบิ่งบายบายเบิ่ง
บ๊ายบายแน่
เอาบายบายเบิ่ง
เฮ็ด
เฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดบ๊ายบาย
มากมากจ้า
เอาบ่ให้ไปเด้อบ่ให้ไปเด้อบ่เฮ็ดบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
ขี่รถ
บายเบิ่ง
บ๊ายบายแน่
บายเบิ่ง
บ๊ายบาย
บายเบิ่ง เฮ็ดได้บายบาย
เฮ็ดบ่เป็นหรอก
เดี๋ยวพ่อพาไปได้หรอ เฮ็ดได้บายบาย ม่วนบ่ลูก ม่วนแห้งบ่ เออโอ้ ตายครับ
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แน่นอนแหละเนาะ
วันนี้ทันได้จูดขยะซ้ำ สิรดสวนเนาะ มื้อนี้มีอาหารดีเนาะพี่น้อง ต้มซี้น น้องๆบ่อยู่ โอ้โอ้โอ้ยเจ็บขา โอ้ย สวน มันแห้งเบิดล่ะ สิรดสวนก่อนพี่น้องจักคราวหนึ่งเนาะ ซอยคักซอยแหน่
อ่ะ มันสิซ้อยมันหันแหละมาพี่ลงมาเอามามัมพี่มา
โอ
เอามัมอีก แหน่บ่กิน
เอากินตอนนี้ เบิ่งเอาตอนหยาบๆให้มัน
บ่หนาเออเอายาวๆ สิขาคอได้หันเฮ้ย
ฟะ ฟะ ฟะเอา
ขอบใจแน่ลูก
ถูก่อนเอาไหมถูก่อน
ถูกก่อน ถู
ถูงามก่อนนะ
เออ
ยิ้มหวาน ใส่หัว
หัวดังๆ
หัวดังๆ
หัวดังๆเลยลูก
หัวดังๆ แห้งๆ ใส่หัว ใส่หัว
แห้งๆเนี่ยลูกแห้งๆ
แห้งๆ ซื้อได้ ต้มซี้นพี่น้องนี่ โอ้ยหยาบเลยหยาบ วันนี้อาหารดีเนาะพี่น้อง ต้มซี้นงัว โอ้ยเจ็บขา เจ็บขายังบ่เซาอยู่ บ่ทันเปื่อยครับ ไปเล่นบ้านน้องก้องพู้น
ไปบุญบ่
ไปบุญ บุญประจำบ้านเพิ่นแหละ
บุญประจำปี
เขาเริ่มจัดบุญได้พี่น้องอยู่ฝั่งบ้านอยู่ลาวนี่
ตามประเพณี
แต่ว่า จัดบ่ใหญ่เนาะแม่เนาะ
อืม
จัดนิดๆหน่อยๆ
อืม เอาประเพณีลาว บ้านไผบ้านมัน เฮ็ดจั่งใด
มีแต่บ้านเฮาเลยเด้อบ่มีเนาะ
อืม บ้านเราบ่มีเงินเฮ็ดบุญ <laughs>
บ้านเฮามันบ้านน้อยเนาะพี่น้อง
มันบ่มีเศรษฐกิจอิหยังที่แบบบ่มีอิหยังเฮ็ด
บ่มีอาชีพ
บ่มีอาชีพเฮ็ด
อาชีพก็มีแต่เฮ็ดนามันโดดบ่พอกิน
บ่มีอาชีพ
อาชีพเสริม
คงที่อาชีพเฮ็ดนา
เขายังว่ามีมัน
อืม
ปลูกข้าวแล้วก็เฮ็ดมันเนาะ
อืม เขาน่ะเทิงเฮ็ดนาเฮ็ดมัน บ้านเราเฮ็ดนาอย่างเดียว
บ้านเฮาอาชีพมีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียว
เบิดเท่านั้นบ่
เออบ่เท่านี้แหละ ของน้อยเดียวเนาะ
อืม เอ็นมันหั้นเอาไปออกได้
อีพ่อซื้อซี้นมา200,000เอ้ย100,000พี่น้อง ซี้นงัวเขาล้มเนาะ งัวล้มอยู่อะนะ
บ้านนาตา
เอาไปต้มก่อน ให้มันเปื่อย น้ำบกไปเห็นบ่ ใส่น้ำหน่อยโพด
เอาได้เฮ็ดลูกอย่าได้เฮ็ด มันจะสิกินมันบ่ เอา ใส่ก็จ้ะ
แขนเฮ้ยกินซี้นนี่
ว่าอะไรใส่เกลือบ่ หึ
เออ
อ่า
ใส่แต่ว่า
คือบ่นัว
เออ ใส่ละ บ่นัวจะได้นัวแล้วแม่ อืมมันคือบ่นัว
นั่นแหละจังว่า ผู้นี้บ่ได้ใส่
ใส่เกลือก่อน
ยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบกับสายป่าน <laughs> อ่ะยิ้มได้ติลูกยิ้มหวานๆหัวดังๆแน่ลูกหัวดังๆ
เห็นสีน
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ็ดเสื้อใหญ่แน่ลูก โอ้ยเว้ากับพ่อแม่พี่น้องแน่ลูก เออ ก็กดได้กดติดตามแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ อ้าวเฮ็ดจั่งใดเนี่ยนะ เอาออกลูก พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
สบายดีเด้อ
อืม
ใส่ปาก
มาพูดอะไรนั่งสมาธิ
เอามา ต้มซี้นพี่น้องมื้อนี้
นั่งออกมันเบ่งมัน เบ่งตาตุกตาดูดสมัยก่อนยังบ่มีแพทย์มีหมอ เลือดหลั่งเลือดไหล กันเอามาตรงไว้ว่ามันได้3 ปีก็เผลอออกมาแล้ว
ถั่วเนี่ยค่ะ เปิด
ออกแล้วต้องไปอยู่ไฟ เดือน4เดือน5ตากกินน้ำห้อนทางก้นจีไฟ แนวกินแซ่บๆให้กินแต่ข้าวกับเกลือ
มาพี่น้องมา
เป็นตลาบตะจือคือหยังนี่ก็ได้
ลูก
แต่บ่ค่อยเลย
กินข้าว
ยอมเธอเดียว
กินข้าวแล้วพี่น้องเออแบบว่าไง
สงสัยว่าจะต้องบือ
มึงเอาบ่วงหัวตักเอา
แสดงว่าเขาเจ้าเก่งอย่างขนาด
เดือมากิน
บ่หลาบ หลาบซะเด้อชาติหน้า แล้วยังไม่พอเวลาเลี้ยงลูกด้วยนม
อาหารดีเลย
หัวใจ ลูกให้หัวใจแม่มันจะพังสลายมือคว้าไปหา
เออ
หลังเถื่อเมื่อยทั้งดำไห้ดำหน้า ลูกไห้กลางคืนเอาลูกมากินนม เอาก้นลูกมาดูดนมแทนก็มีลางคนก็มีฟัง
แซ่บ ข้าแขว อืมไปเลย
เพิ่นบ่ดูดอก จับอุ้มพลิกอุ้มฮอนนั่นแหละคันลูกเศร้าแล้วก็ดีใจ เพราะฉะนั้นผู้ใดระลึกถึงวันเกิดของตนเองอย่าไปเที่ยว ชวนชาวบ้านมากิน บุญวันกงวันเกิดนึกถึงแม่มากๆวันเกิดของลูกเหมือนวันตายวันเจ็บวันปวดรวดร้าวทรมานของแม่ จะมา happy birthday อยู่ทำไม มันน่าจะต้อง suffering birthday นะ ทุกแท้ที่เกิดมาควรจะว่าอย่างนั้น แม่ก็ร้องห่มร้องไห้ลูกเองก็เหมือนถูกไฟไหม้ไฟลน พ้นออกมาจากประตูท้องแม่ก็ร้องไห้ร้องแรดแหกกระแจงเกิดกลางคืนร้องไห้กลางคืนเกิดกลางวันร้องไห้กลางวัน อาตมาในตัวร้องไห้เก่ง ที่สุดแม่เล่าให้ฟัง เกิดมากวนโลก
เอามาเอามา
เทศตั้งแต่เกิด
จะกินอีหยังมา
โผล่หน้าออกมาเทศเลยร้องไห้ทั้งคืนยันสว่างไห้กินทุกมื้อทุกวัน ไห้นั่นเทศเด้ เทศว่ามันทุกข์เด้
มัม
อมันทุกข์เด้อเกิดมา
ฮะ
แซ่บบ่
เกิดมันทุกข์เด้อ
มัมอีหยัง
แซ่บบ่
มันบอกว่าเป็น
อีหยังวะ
ได้กิน
อีหยังวะ
อาตมานี่เกิดมา คงจะเกิดมาทุกข์มาก ถูกตั้งแต่หญ้ายันต้นปูนต้น
เช็ดมือที่หนีบอะ
เลี้ยงตั้งแต่นกกระจิบกระจาบจนถึงนกยูง เลี้ยงตั้งแต่ปลาซิว อยู่ในสระน้ำห้า
เออ เออ
สัตว์ตัวนี้
เออ
เลี้ยงตั้งแต่ผีบ้าฮอดคนดี ถ้าวันธรรมดาท่านมาในวัด
เอามาลูกเอามาให้แม่มา
และ
มาให้แม่มา
ทั้งวัน
มาไว้เอามาเมียนมามันจะสะของแม่จะเอามาลูกมา
เพราะฉะนั้นท่านเข้ามาประตูท่านจะเห็น
เอาของมาเมียนมา
ในที่นี่
มาไว้
มีทั้งคนดีคนบ้า
ของมาเมียนนะลูกเด้อ
หัวซากันเด้อเต็มหมด
เอามามาแดนแดนลูกแดน มามามา
โอ้
เอาเอาเอา มาลูกเอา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 
ยามมาแลกอีกสื่นสายป่าน อย่า บายบายนะ บายบายพ่อแม่ป้าลูกนะ บายบาย บายบาย ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไม่มองเห็น อ่ะ บายบายพ่อแม่ป้าลูกนะ บายบายเห็นไหม อ่ะบายบาย บายบาย บายบาย ขอบคุณนะที่มาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ มื้อหน้ามาเบิ่งใหม่เด้อ เอามาแม่หยอกมา เนี่ย อ่ะ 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 อ่ะ